พระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา สี่สิบสอง กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติจัดทำแผนแม่บท แล้วให้เสนอนายกรัฐมนตรีพิจารณา วิเคราะห์และกลั่นกรอง เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไป เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ของสภาเกษตรกรแห่งชาติ โดยแผนแม่บทฉบับดังกล่าวมีสาระสำคัญคือ การขับเคลื่อนภาคเกษตรกรรมสู่ความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม มุ่งสร้างมูลค่าเพิ่ม พัฒนานวัตกรรมเชื่อมกับระบบเศรษฐกิจในวงกว้าง และยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรและคุณภาพชีวิตของเกษตรกร โดยผ่าน สาม ยุทธศาสตร์ได้แก่ หนึ่ง สร้างความเข้มแข็งเกษตรกร สอง พัฒนาเกษตรสีเขียวเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และ สาม เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรสู่ตลาดโลก แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่สอง ได้ตั้งเป้าหมายไว้ดังนี้ หนึ่ง ครัวเรือนเกษตรกรเข้มแข็ง พร้อมสร้างโอกาสและรับมือการเปลี่ยนแปลง สอง มูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรและเกษตรอุตสาหกรรม เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สาม รายได้เงินสดสุทธิครัวเรือนเกษตรกรไม่ต่ำกว่า ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อครัวเรือน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สี่ อัตราการขยายตัวของ จี ดี พี สาขาเกษตรไม่น้อยกว่า สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคณะรัฐมนตรีมอบให้สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นเจ้าภาพหลักขับเคลื่อนแผนสู่การปฏิบัติต่อไป